そんで毎度あり俺ら商売繁盛栄華巨大繁盛ほんでもってそんで毎度あり女ら飲んで食ってよねって大爆笑今日も明日も明後日もほんでもってそんで毎度あり俺ら商売繁盛栄華巨大繁盛ほんでもってそんで毎度あり女ら飲んで食ってよねって大爆笑この街大阪へやっぱ好きやね。
นางงง
さて皆さん、ここが大阪です。
安くていいもんいっぱいありますよ。美味しいもんもいっぱいありますよ。まずは大阪の街、アメ村から紹介しましょう。
ทำไมต้องสั่นกันทุกคนเลย
ไม่รู้
มืออย่างนี้เลย
ไม่รู้ กูถ่ายเปล่า
ถ่ายวิดีโออยู่
อะไรนะ
ถ่ายวิดีโออยู่
ผมนึกว่าถ่ายรูป ฮะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ นี่คือถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ หรือว่าอะไรอะ
どうも田中です。
อยู่กับแฟนคลับอยู่
ได้แล้วได้แล้วขออีกรอบอีกรอบ
ได้แล้ว สวัสดี สวัสดีนะเรียกว่าสวัสดีนะสวัสดี
จริง
หลบหลบหลบ เชิญ อัดวิดีโอ ให้พูดอะไรครับฝากถึง
รักนะทุกคน
มีคนฝากถามว่าทำไมทำไมตัวจริงน้องซิงไม่เหมือนใน Twitter เลย
ไม่เหมือน
เก่งไงเก่งในโลกโซเชียลอะไรเงี้ย ตัวเองคีย์บอร์ดวันๆนั่ง
Twitter ที่แบบ
แบบน้องซิงแบบ
เอ้ยเดี๋ยวดีสัน
พูดไม่จบอีกเหรอครับ ไม่พูดอะไรอ่ะ
อยากพูดอะไรก็พูด
ถึงห้าร้อยหรอ
ほんでもってそんで毎度あり、俺ら商売繁盛栄華兄弟繁盛。ほんでもってそんで毎度あり、女ら飲んで食ってよえて大爆笑。今日も明日も明後日もほんでもってそんで毎度あり、俺ら商売繁盛栄華兄弟繁盛。ほんでもってそんで毎度あり、女ら飲んで食ってよえて大爆笑。この街大阪へやっぱ好きやね。
さて皆さん、ここが大阪。
เฮ้ยแดดร้อนกางร่มก่อน
ทำให้ฉันรู้ ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไป แค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย